5 4 3 2
1 2
สวัสดีครับพบกับรายการละเมอ
สวัสดีครับ
ผมได้ยินข่าวมาครับผมว่าเขาใช้เกลือทุบกระจกรถแตกเป็นกระจกนิรภัยอะไป
ใช่ครับมันจะเป็นกระจกนิรภัยที่เป็นเวลาแตกเนี่ยมันจะเป็นเม็ดข้าวโพดฮะมันจะไม่แตกเป็นแหลมๆคือแตกมาแล้วมันจะไม่บาดมือ
เป็นยังไงนะกันแตกไหมข้าวโพดมันเป็นไง มาเลย
เป็นส่วนละเอียดอ่ะ
อ๋อใช้เกลือแล้วก็มาอม
ใช่ ใช่
ให้เปียกๆแล้วก็ปาใส่กระจก
ใช่
แตกเลย
กระแสหนึ่งก็บอกว่าใช้หัวเทียนปลาอีกกระแสหนึ่งใช้เกลือปลาทีนี้เราก็เลยจะทดลองทั้งสองแบบครับ
สิ่งที่เรานำมาครับปั่นยำกินกันเลยมา
ทุยไม่ใช่
เป็นเศษหัวเทียนที่ไปขอมาจากร้าน
ร้านซ่อมมอไซค์ครับผม
เราจะเอาส่วนตรงที่ขาวๆของมันนะครับมาทุบๆๆๆให้มันแตกเป็นอย่างนี้
เบาเบามากเลยเนี่ย
มันเบามากเลยมันไม่น่าจะแตกเลยเนี่ย
เบากว่าเกลืออีกเนี่ย
ถ้าเป็นก้อนหินหรือว่าอะไรปุกแตกกว่ามาลองกันเลยดีกว่าวะ
มาลองกัน
มาครับผมเริ่มจากเกลือก่อน1 2มันจะไปแตกได้ยังไงลูกเกลือเอาลองดิ
ไม่แตกครับผม
นี่ครับเกลือแบบอมนะครับมีกระแสบอกว่าใช้เกลืออมไปก่อน
อมไว้ให้มันเปียก
นี่ครับมีน้ำลายผสมอยู่ด้วยครับ1 2โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเละไปหมดเลย
บัตรลองมั่ง
มันไม่แตกแล้วไม่เชื่อไหม โคตรเค็มอ่ะหรืออย่างเค็ม
1 2ไม่แตก
เละเลยเหี้ยต่อไปจะเป็นเศษ ceramic จากหัวเทียนรถนะครับอันนี้เป็นของรถมอไซค์นะครับ มันจะแตกเหรอวะเบามากเลยอะมา1 2มันจะแตกได้ยังไง เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกระจกแตกเลยเย็นแบบดู
จังด้วย
ว้าว
นี่ครับ
ดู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  เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะแตกได้ยังไง เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย สุดยอดมากไม่เชื่อว่า ceramic จากหัวเทียน
ตอนแรกคิดว่าจะไม่แตกด้วยเพราะแม่งเบาอันนี้คือกระจกนิรภัยจริงๆนะครับสังเกตได้ว่าเนี่ยมันจะแตกเป็นเม็ดข้าวโพดนะครับจับแล้วไม่บาดมือ
ใช่
นี่มันจะแตกเป็นเม็ดข้าวโพดแล้วถ้าติดฟิล์มไว้มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย
ดูดิ
ละเอียดยิบครับผม
ละเอียดยิบอ่ะ ไม่ข้าวโพดจริงๆอ่ะใครจะเก็บวะเนี่ยกูคงต้องเก็บแล้ว
Anything we do, we do together. Body on the corner, million in the trunk.
มาที่นี่เลยครับผม
สุสานครับผม
นี่ดู
เป็นไงมีแต่รถเมื่อกี้มันไม่สะใจ
ไม่สะใจวะของจริงเลยรถที่เราจะทดลองคือคันนี้
แม่ การทุบหัวเทียนนะครับควรระวังนะครับเพราะว่าถ้าไม่ระวังมันจะเป็นแบบนี้ครับ
เหมือนมันเสี้ยวมันคมอะระหว่างปุ๊บแตกปุ๊บกระเด็นเข้าขาปั่นเลย
มันคมมาก ใช่ครับผมอย่าไปเลียนแบบที่บ้านโดยเด็ดขาดนะครับให้ไปทำที่อื่นให้ไปทำที่อื่นใช่
ห้ามเลียนแบบ รถ
ไม่ใช่ห้ามเลียนแบบนะครับห้ามทำตามไป
มาปั่นขึ้นรถเลยขับรถไปเที่ยวกัน
เดี๋ยวกูพาไปเที่ยว สวัสดีครับไป
เที่ยวกัน โอ้ยร้อนชิบหายเลยมาครับผมเราพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย นี่ครับผมเป็นเศษหัวเทียนนะครับเริ่มนะฮะ5 4 3 2ไม่แตกว่ะ
ไม่แตก
5 4 3ระวังหน้านะพี่กันไว้นะ ว้าวว้าวทีหนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่ง ว้าว ว้าวสามระวังหน้านะพี่กันไว้นะ ว้าว มาว้าว ระวังหน้านะ อุ้ย โอ้โอ้ โอ้สุดยอดมาก ดูไหมปัน เป็นไร
กลัว
สะใจแล้วเว้ย RAMER LAB ครั้งนี้เป็นไงบ้าง
โคตรมันครับผม
ฝากช่องนาคัทของปั่นไว้ด้วยนะครับ
นาคัท NKS ครับตามนี้เลยครับผม
ปั่นทำช่องเกี่ยวกับอะไรกูว่ามึงควรทำอะไรแบบทั่วไปเว้ยอะไรเงี้ยมึงทำได้ไปติดตามไว้ก่อนไปติดตามไว้ก่อน
ไปดูตามไปก่อน
นนท์ก็ไปขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครั
บ๊ายบาย go.
บ